สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการเตรียมตัวไปเที่ยวภูกระดึงให้เพื่อนๆนะครับ ที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวภูกระดึงเนี่ย จะได้รู้วิธีการนะครับสำหรับการเตรียมตัวไปเที่ยวได้ถูกต้องนะฮะ อ่าต้องบอกว่าคุณคิดถูกแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่แล้วก็จะใช้ภูกระดึงเนี่ยเป็นพื้นที่ในการทดสอบว่าเราจะชอบการเดินป่าหรือเปล่านะ แนะนำให้ไปที่นี่เลยครับ เพราะว่า มันง่ายมากสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าบนภูกระดึงเนี่ยทั้งสวยทั้งสะดวกสบายนะ ยังไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรข้างบนก็มีให้เช่าเกือบทั้งหมดเลย การเดินทางก็ง่ายนะ ไม่ว่าจะเป็น เอารถส่วนตัวไปเองก็ไปได้นะครับ เส้นทางเข้าถึงสะดวกสบายจอดได้ที่อุทยานเลยนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่มีรถนะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปด้วย รถทัวร์ได้นะครับ เพราะว่ารถทัวร์เนี่ยก็ไปถึงผานกเค้านะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ จุดรวมตัวสำหรับคนที่จะขึ้นภูกระดึงเลยนะครับ ใครที่มีเวลาน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะออกเดินทางตอนกลางคืนได้นะครับ อย่างตอนที่ผมไปเนี่ยผมก็ออกเดินทาง คืนวันพฤหัสนะ ก็คือหลังจากเลิกงานเนี่ยผมก็ไปขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิดนะครับ ก็มีรถทัวร์ไปถึงผานกเค้าเลยนะครับ ค่าตั๋วประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นรถนอนนะครับ นอนไปตอนกลางคืน รถออกจากหมอชิดประมาณ สามทุ่มนะครับ ไปถึงภูกระดึงเนี่ยก็เกือบเกือบเช้าละ ตีสี่ตีห้านะครับ ที่ผานกเค้าเนี่ยเป็นจุดที่สะดวกสบายมากเลย สามารถที่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ทานอาหารเช้า เตรียมอาหารขึ้นไปสำหรับกินระหว่างทางได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีสองแถวนะครับที่พานักท่องเที่ยวจากผานกเค้าเนี่ยไปถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้เลยนะครับ การเตรียมตัวก็ไม่ยากเลยเพื่อนๆ ข้างบนอุทยานมีของให้เช่าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เบาะรองนอน ถุงนอนนะครับ มีทั้งหมดเลย หรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีรองเท้าเดินป่า ก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะ ที่นี่มีขายสตั๊ดดอยนะครับ คู่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเอง สตั๊ดดอยก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสะดวกสำหรับการเดินนะ มันเป็นรองเท้าที่มีปุ่มที่พื้นนะ ก็จิกไปกับดินกับโคลนได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมก็มาซื้อสตั๊ดดอยที่นี่นะครับ แต่สุดท้ายก็ผมก็ใส่รองเท้าเดินป่าของตัวเองเดินนะ เพราะว่าผมถนัดมากกว่านะครับ อ่า มาพูดถึงการเดินทางไปที่ภูกระดึงกันเลยดีกว่านะครับ ทริปนี้นะครับผมเตรียมสัมภาระไปเองนะ ก็จะมีเต็นท์นะครับ เบาะรองนอนนะครับ ถุงนอนนะครับ อุณหภูมิข้างบนภูกระดึงนะครับ ผมไปช่วงฤดูหนาวนะครับ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า องศานะครับ ก็เรียกได้ว่ากำลังสบายๆเลย ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ ภูกระดึงเที่ยวได้สองฤดูนะครับ ก็คือปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็จะสามารถเที่ยวน้ำตกบนภูกระดึงได้นะครับ แต่ปลายฝนต้นหนาวต้องระวังนะครับ ทากเยอะนะครับเพื่อนๆ อีกฤดูหนึ่งที่สามารถเที่ยวได้ก็คือฤดูหนาวนะครับ แต่ฤดูหนาวเนี่ยจะไม่มีน้ำตกนะ เพราะว่าน้ำตกแห้งแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศก็จะหนาวเย็นนะครับ สบายมาก การเดินทางบนภูกระดึงสะดวกสบายมากนะครับ บนภูกระดึงเนี่ยจะแบ่งเส้นทางออกเป็นชั้นๆนะครับ เรียกว่าซัมนะครับ ก็คือ ตลอดการเดินทางเนี่ยจะเป็น ทางชันนะครับ ทางชันแต่ว่าจะมีบันไดให้ขึ้นค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับ พอชันขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีทางลาด เขาจะเรียกว่าซัมนะครับ แต่ละซัมเนี่ยก็จะมีจุดพักนะครับ ซัมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีจุดนั่งกินอาหาร มีจุดขายน้ำนะครับ เรียกว่าค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ สามารถที่จะนั่งพักผ่อนได้นะครับ ไฮไลท์สำคัญของซัมนะครับ คือซัมแฮกนะครับ ซัมแฮกเนี่ยเป็นซัมแรกหลังจากที่เดินเนินชันขึ้นมานะครับ ซัมแฮกเนี่ยมีของขายเยอะมากเพื่อนๆ ไฮไลท์คือแตงโมครับ เวลาที่เดินมาเหนื่อยๆเนี่ยได้กินแตงโมเย็นๆนะสดชื่นมากเลยเพื่อนๆ เรื่องอาหารเรื่องน้ำไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ตลอดทุกซัมนะครับ ทุกซัมมีอาหารมีน้ำขายนะครับ แล้วก็ข้างบนภูกระดึงก็ยังมีอาหารขายนะครับ เรียกว่าสะดวกตลอดเส้นทางเลย ที่ภูกระดึงนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบกของเองเลยด้วยนะ มีลูกหาบเตรียมไว้พร้อมเลยนะครับ ที่จุดที่ทำการอุทยานนะครับ จะมีจุดที่ติดต่อลูกหาบนะครับ ลูกหาบเนี่ยจะยืนรอเพื่อนๆอยู่นะครับ สำหรับเตรียมช่วยยกของขึ้นไปข้างบนนะครับ ลูกหาบที่นี่นะครับ จะคิดเป็นน้ำหนักนะ คิดเป็นน้ำหนักในการแบกของนะครับ เที่ยวขาไปและขากลับเนี่ยแยกกันนะ ขาไปเนี่ยก็จะคิดกิโลกรัมละ สามสิบ บาทนะครับ อ่า เพื่อนๆที่แบกของขึ้นไปเยอะๆนะ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะแบกไม่ไหวนะครับ มีลูกหาบช่วยยกนะครับ เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ สำหรับที่ภูกระดึงนี้นะฮะ ระยะทางจากพื้นนะครับ จากอุทยานด้านล่างขึ้นไปถึง บนยอดภูกระดึงนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรเองนะเพื่อนๆ อ่า ความสูงแค่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเอง จากพื้นดินไม่ได้สูงมากเลยนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นซัมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะไล่ไปตั้งแต่ฐานนะครับ เรียกว่าบ้านสีฐานนะครับ ปางกกค่านะครับ ซัมแฮกนะครับ ซัมแฮกเป็นซัมแรกที่ผมบอกนะครับ ก็คือตั้งแต่เดินชันขึ้นมาประมาณ แปดร้อย เมตร จะเจอซัมแฮกนะครับ ถึงจุดนี้คนนั่งพักเยอะมากนะครับ เพราะว่ามีร้านอาหารร้านน้ำขายนะครับ คนก็จะเริ่มเหนื่อยกันตรงนี้นะครับ หลังจากซัมแฮกขึ้นไปต่อไปก็จะเป็นซัมบอนนะครับ ซัมกกกอกนะครับ พล่านพานแปรนะครับ ซัมกกว่า ซัมกกไผ่ ซัมกกโดน ซัมแคร่ แล้วก็จะถึงยอดภูกระดึงที่เขาเรียกว่าหลังแปรนะครับ เรียกได้ว่าสบายมากเลย มีจุดพักผ่อนตลอดทางเลยนะเพื่อนๆ ใครไม่ไหวเนี่ยก็สามารถพักได้ตามจุดนะ ไม่ต้องรีบเดินนะครับ เดินเดินกินกินขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงนะครับ ห้ากิโลเอง สำหรับใครที่มาเดินเป็นมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้เตรียมน้ำให้พร้อมนะ อยากให้เพื่อนๆเริ่มขึ้นแต่เช้าเลยนะครับ เขาเปิดให้เริ่มเดินขึ้นเนี่ยประมาณสักแปดโมงกว่านะครับ ให้เพื่อนๆรีบเดินขึ้นมาเลยนะ อย่าใช้เวลาอยู่ข้างล่างนานมากนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าเพื่อนๆเหนื่อยเนี่ยจะได้แวะพักตามจุดแวะพักเยอะๆนะครับ หรือว่าเจอจุดไหนที่สวยเนี่ยจะได้แวะถ่ายรูปได้นะครับ การเดินเนี่ยก็ไม่ควรจะรีบเดินนะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ที่นี่ก็เป็นป่าที่ค่อนข้างแห้ง แห้งแล้งนิดนึงนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนมากเลย ไม่ต้องรีบเดินนะครับ ทางชันเนี่ยก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวนะครับ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ เหนื่อยตรงไหนก็แวะพักนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ความเร็วในการเดินนะ ก็จะมาถึงที่เขาเรียกว่าหลังแปนะครับ หลังแปก็คือถึงยอดของภูกระดึงแล้วนะครับ ภูกระดึงเนี่ยจะเป็นภูเขาที่ หัวตัดนะครับ จะมีพื้นที่ข้างบนเนี่ยเป็นแบบราบๆเลย ไม่มีทางชันแล้วเพื่อนๆ ง่ายแล้ว พอมาเดินถึงมาหลังแปนะ ก็จะเป็นพื้นที่เที่ยวข้างบนนะครับ เอ๊ะ แต่ยังไม่ถึงที่เที่ยวนะ พอถึงหลังแปเนี่ยเราจะต้องเดินไปจุดกลางเต็นท์อีกประมาณ สี่ กิโลนะครับ เพื่อนๆเห็นจุดแดงๆทางขวามือไหม พอเราเดินขึ้นมาหลังแปเนี่ย เราจะต้องเดินไปจุดกลางเต็นท์ก่อนนะ การเดินทางไปที่จุดกลางเต็นท์นะครับ จากหลังแปก็ไม่ยากแล้วเพื่อนๆ ระยะทางแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเอง แล้วก็เป็นทางราบๆนะครับ ไม่มีทางชันแล้ว เพียงแต่ว่าพอมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับ หลายๆคนก็จะเริ่มล้าแล้ว เพราะว่าตลอดเส้นทางที่เดินมาเนี่ย ชันตลอดเส้นทางเลยนะครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้มันก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับ อากาศเริ่มร้อนนะครับ หลายๆคนก็จะล้าแนะนำให้นั่งพักตรงหลังแปก่อนนะครับ ตรงหลังแปเนี่ยจะมีจุดถ่ายรูปที่สวยนะครับ ที่มีป้ายนะครับ สามารถถ่ายรูปกับป้ายก่อนได้นะ พักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วค่อยเดินไปจุดกางเต็นท์ก็ยังได้ เมื่อเดินไปถึงจุดกางเต็นท์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีจุดที่ลูกหาบเนี่ยนำสัมภาระมาลงไว้นะครับ ประมาณสัก สองสาม จุดนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆไปเดินหาลูกหาบก่อนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกหาบก็จะขึ้นมาถึงก่อนเรานะครับ แล้วก็นั่งรอเราอยู่แล้วนะครับ ไปหาลูกหาบให้เจอก่อนนะ แล้วก็จุดที่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ มีหลายจุดมากเลย เพื่อนๆลองเดินเลือกดูลานที่ชอบได้เลยนะครับ ว่าชอบลานไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิวเดียวกันนะครับ เพราะว่าบนภูกระดึงเนี่ยมีจุดกางเต็นท์ที่รวมๆกันเนี่ยเป็นเวิ้งเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นจุดกางเต็นท์ที่เห็นวิวอะไรนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ที่เป็นคล้ายๆกับหมู่บ้านนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยก็จะมานอนรวมกันในจุดกางเต็นท์นะครับ แล้วเวลาที่จะไปชมวิวเนี่ยก็ค่อยเดินไปชมวิวนะสำหรับใครที่เช่าอุปกรณ์ของอุทยานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เบาะรองนอนถุงนอนอะไรต่างๆนะครับ ขึ้นมาถึงหลังแปแล้วนะครับ ให้ไปติดต่อที่ที่ทำการก่อนนะครับ เพื่อที่จะติดต่อเอาของที่เราเช่าไว้นะครับ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะ ให้รีบไปติดต่อก่อนนะครับ เพื่อที่จะมั่นใจว่าเราจะมีของสำหรับปูนอนกางเต็นท์นอนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครเอาของมาเองนะครับ ขึ้นมาถึงแล้วก็รีบไปเดินหาจุดที่จะกางเต็นท์เลยนะครับ จุดที่กางเต็นท์เนี่ยก็มีหลายลานนะ แต่ว่าก็จะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อยู่บริเวณเดียวกันนะครับ ก็พยายามเลือกจุดที่ห่างจากเอ่อร้านค้านิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกางใกล้จุดที่เป็นร้านค้าเนี่ย ก็จะค่อนข้างเสียงดังนะครับ เออคือทึกคึกโครมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่คนเดินเยอะนะครับสวัสดีเช้านี้ที่หลังแปนะครับ ภูกระดึง เช้าวันเสาร์ สิบสาม องศานะ เช้านี้ เห็นควันไหมหนาวควันออกปากเลยฮะ เดี๋ยวเช้านี้กินข้าวเช้าเสร็จเราก็จะไปเดินชมน้ำตกกันนะครับ แล้วก็เย็นนี้จะพาไปชมพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสัก วันนี้เดินน่าจะสัก ยี่สิบกิโลได้ เห็นค่ะเอาเลย
เอ้ยไม่ออก
ออกออก ออกออกออก โอ้หนาวควันออกเลยนะครับ
หนาวมากเลยค่ะนึกว่าอยู่เกาหลี
เออชุดได้ชุดได้ ตอนเช้านะครับก็จะมีร้านอาหารข้างบนเยอะมากเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นโจ๊กไข่กระทะนะครับปาท่องโก๋นะครับขนมปังโอ้โหเรียกว่าได้ว่าแบบเหมือนเดินตลาดเลยอะอาหารพร้อมมากนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะขนมขนมแปรงสีฟันยาสีฟันแป้งมีให้
ตอนนี้กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปสำรวจรอบๆภูกระดึงนะ วันนี้เราจะไปในเส้นทางตอนเช้าจะไปลุยน้ำตกนะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายเนี่ยก็จะไปผา ต่างๆ แล้วก็จะไปจบที่ผาหล่มสักชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็ตอนนี้แพ็ค แพ็คข้าวเที่ยงไปกินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีน้ำมีชุดกันฝนอยู่ข้างในนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ที่แรกนะครับ ที่เราจะไปคือ น้ำตกวังกวาง แปดร้อยสี่สิบ เมตรนะ เดี๋ยวเราจะไล่น้ำตก สามสี่ ที่นี้นะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะไปตามผา ผาหมากดูกนะฮะ ผาหล่มสัก เก้าโลโอไกลเหมือนกันนะ อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะเช้านี้ เกือบเกือบแปดโมงแล้วนะครับ คนก็เริ่ม เริ่มทยอยทยอยเดินกันละ
คือบรรยากาศนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ถือว่ามีเพียงพอนะ ไม่ได้แบบว่าแออัด หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะครับ เราก็จะเริ่มเดินสำรวจเส้นทางกันนะ วันนี้เส้นทางของผมเนี่ย จะเริ่มจากสำรวจน้ำตกต่างๆนะครับ ที่มีอยู่บนภูกระดึงนะครับ มีน้ำตกอยู่ สามสี่ จุดนะ แล้วก็โชคดีมากนะครับ มาในหน้าหนาว แต่ก็ยังพอมีน้ำอยู่นะครับ ไปเช้านี้เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจน้ำตกกันนะครับ ระยะทางวันนี้นะ กะดูคร่าวๆนะครับ น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ กิโลนะครับ แต่ว่า เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ คือ ยี่สิบ กิโลเนี่ยเป็น ยี่สิบ กิโลที่เราเดินบนทางราบๆนะครับ ไม่ได้เดินทั้งวันนะ เดินเดินหยุดหยุดพักพักๆ มีร้านขายของอยู่ข้างบนนะครับ แวะกินขนม แวะกินน้ำได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ย จากร้านค้าเนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อขนมขนมเตรียมไว้นะ สำหรับเดินในระหว่างทางนะครับ ก็สามารถที่จะมีของกินไปตลอดทางเตรียมน้ำให้พร้อมนะ อากาศตอนกลางวันค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ก็มีร่มไม้ให้หยุดพักเป็นช่วงๆนะ ไม่ลำบากแน่นอน หรือใครนะครับที่กลัวว่าจะเดินไม่ไหวนะ ทางอุทยานก็มีจักรยานไว้ให้เช่านะครับ แต่ถ้าใครจะเช่าอุทยานเนี่ย ผมแนะนำว่าต้องวางแผนหน่อยนะ คือต้องจองผ่านออนไลน์ทางเว็บนะครับ ตั้งแต่ก่อนมานะ เพราะว่าจักรยานมีจำนวนจำกัดมากนะครับ ถ้าคนเยอะเนี่ยจักรยานก็จะไม่เพียงพอนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าใครขี่จักรยานเนี่ย แต่ละเส้นทางเนี่ยบางช่วงจักรยานมันเข้าไม่ได้นะ ก็ต้องจูงเหมือนกัน แล้วก็บางจุดเนี่ยมันเป็นพื้นทราย ขี่จักรยานยากเหมือนกันนะครับ พื้นค่อนข้างจะหนืดเลย
เหยียบเมฆแล้วนะครับ ก็ เกือบบ่ายแล้ว อีกสองผาเราก็จะไปถึง ผาหล่มสักนะครับ เพื่อจะรอชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็น นี่ที่ผาเหยียบเมฆก็ มี ร้านอาหารเหมือนกันนะฮะ
บนภูกระดึงนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะวางแผนการเดินทางได้เองนะ ดูจากแผนที่นะครับ แผนที่ก็สามารถขอได้ที่จุดอำนวยการนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีแผนที่ให้ด้วย หรือว่าเพื่อนๆจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตไปก็ได้นะ เดินค่อนข้างง่ายนะครับ ไปตามแผนที่ได้เลยว่าเราอยากจะไปดูที่จุดไหนบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะวางแผนเป็นแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลมากนะครับ ถ้าไม่วางแผนเนี่ยมันจะไปได้ไม่ครบทุกจุดนะครับ สำหรับผมนะครับ ช่วงเช้าผมเดินทาง ไปทางโซนน้ำตกนะครับ โซนน้ำตกต่างๆ เพื่อที่จะไปชมวิวน้ำตกไปเล่นน้ำตกนะครับ แล้วก็วางแผนว่าช่วงบ่ายเนี่ยจะเดินมาทางโซนผาต่างๆ เพื่อที่จะให้ไปจบช่วงเย็นที่ผาหล่มสักนะครับ จุดไฮไลท์บนภูกระดึงเนี่ยคือการชมพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักนะครับ เป็นจุดที่สวยมากที่สุดนะครับสำหรับการชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่จุดเดียวนะที่เป็นจุดที่สวยนะครับ ถ้าใครไปไม่ทันผาหล่มสักเนี่ยก็สามารถที่จะชมวิวที่ผาอื่นๆได้เช่น ผานาน้อยหรือผาหมากดูกนะครับ ก็เป็นจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะไม่สวยเท่าผาหล่มสักนะ เพราะว่าผาหล่มสักเนี่ยเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแล้วบนภูกระดึงนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าจากผาหล่มสักเนี่ยหลังจากพระอาทิตย์ตกเนี่ย จะต้องเดินทางกลับมาที่จุดกลางเต็นท์อีกประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากพระอาทิตย์ตกเนี่ยข้างบนภูกระดึงจะมืดเลยนะครับ มืดตึ๊ดตื๋อเลย เพราะฉะนั้นต้องพกไฟฉายติดหัวไปด้วยนะ ถ้าเกิดจะไปชมวิวที่ผาหล่มสักเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยขากลับเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะครับ ส่วนผมนะเลือกชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูกนะครับ เพราะว่าเดินมาใกล้จะถึงจุดกลางเต็นท์ละ เหลืออีกประมาณสักสอง สองกิโลกว่าๆก็จะถึงจุดกลางเต็นท์ละ ก็โอเครับได้นะครับ หลังจากเดินชมวิวที่ผาต่างๆนะครับ แล้วก็มาตกเย็นนะครับที่ผาหมากดูกนะครับ หรือว่าผาหล่มสักนะ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากนะครับ ก็เป็นอันว่าจบวันนะครับของการเดินทางในวันนี้ทั้งวันนะครับ แล้วก็กลับมานั่งกินหมูกระทะนะครับ ที่บริเวณร้านค้าใกล้ๆหน้าเต็นท์นะครับ มีหมูกระทะขายนะ แล้วก็รสชาติค่อนข้างดีมากเพื่อนๆ นอนพักผ่อนนะครับ เตรียมที่จะเดินทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้านะครับ เราจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าที่ผานกแอ่นนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยที่สุดบนภูกระดึงนะครับ หลังจากชมพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จนะครับ ก็จะมาไหว้พระที่พระแก้วนะครับ เป็นลานนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ สวยเลยนะครับ อากาศเย็นสบายมากตอนเช้านะครับ หลังจากที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เดินเที่ยวเล็กน้อยตอนเช้านะครับ ก็กลับไปที่เต็นท์เตรียมเก็บของนะครับ เพื่อที่จะเดินลงกันได้แล้วนะครับ วันนี้ต้องเตรียมตัวกลับบ้านที่กรุงเทพกันแล้ว ก็เดินเต็มอิ่มกันเลยนะครับ สำหรับการมาเที่ยว สามวันสองคืนบนภูกระดึงนะ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ การที่จะมาเที่ยวให้สนุกนะครับ บนภูกระดึงเนี่ย ควรจะมีเวลาอย่างน้อยๆนะครับ สามวันสองคืนนะครับ การมา สองวันหนึ่งคืนเนี่ยมันรีบเดินจนเกินไป แล้วก็เพื่อนๆอาจจะพลาดในหลายๆจุดนะครับ สามวันสองคืนดีกว่านะ ลองหาเวลาดูนะครับ หลังเลิกงานตอนเย็นวันพฤหัสนะครับ เดินทางไปขึ้นรถทัวร์นะครับ เพื่อที่จะมาเที่ยวบนภูกระดึงนะครับ ระยะทางรวมทั้งหมดนะครับ ทริปนี้นะครับ ผมเดินทางไป ห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ก็คุ้มค่ามากเลยนะครับ กับการมาภูกระดึงนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็คิดว่าจะมาเที่ยวอีกแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ